กราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ช่องใจรักพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับรายการแบ่งปันพระดีๆนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระ นะครับพี่ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่ นะครับหรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่ นะครับพี่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับอ่ะ วันนี้นะครับมีพระใหม่นะครับหลากหลายรายการเลยนะครับรวมทั้งเครื่องรางนะครับเป็นเขี้ยวเป็น แหวนนะครับอ่ามีรูปถ่ายหลวงปู่ศุขเก่าๆด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มรายการที่หนึ่งนะครับพี่รายการที่หนึ่งนะครับเป็นพระ พิมพ์วันทาเสมานะครับเป็นพระวัดพับนะครับกุกระรอกขาวนะครับองค์นี้พิมพ์พระเนื้อหาสวยงามมากนะครับพี่เป็นพระที่พิมพ์เนื้อหาสวยงามมากนะครับเก่าๆสวยๆเลยนะครับพี่เก่าๆสวยๆเลยนะครับนี่นะครับดูร่องรอยคราบความเก่านะครับความคลาสสิกนะครับ เก่าสวยมากนะครับพี่ เก่าสวยมากนะครับพี่อ่าแล้วดูเม็ดมวลสารนะครับแน่นๆเลยนะพี่นะนี่เป็นพระวัดพับนะครับกุกระรอกขาวนะครับพิมพ์วันทาเสมานะครับองค์นี้สวยเดิมเก่าดีจังเลยนะครับพี่เอาไป เก้าร้อยบาทนะครับแบบนี้ขอเก้าร้อยบาทนะครับ รายการที่สองนะครับพี่เป็นพระอันนี้น่าจะเป็นสายวัดกลางบางแก้วนะครับน่าจะเป็นของหลวงปู่บุญนะครับพี่น่าจะเป็นหลวงปู่บุญนะครับสายวัดกลางบางแก้วนะครับพี่ดูเนื้อหาพระนะครับนี่พี่ดูนะครับพระเนี่ยเก่าๆนะครับเป็นพระน่าจะเป็นเนื้อผงนะครับพี่น่าจะเป็นเนื้อผงนะครับนี่ดูนะครับมีกระเทาะนิดนึงนะครับแต่พระเนี่ยยังสมบูรณ์สวยงามดีนะครับพี่อันนี้เป็นพิมพ์อะไรพี่เขาเรียกพิมพ์อะไรนะครับแต่ข้างหลังนะครับเขามียันตัวเถาะนะครับ แบบนี้เป็นสายวัดกลางบางแก้วนะครับพี่เป็นสายวัดกลางบางแก้วนะครับเก่าๆสวยๆแบบนี้นะครับเอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะขอแปดร้อยบาทนะพี่ รายการต่อมานะครับเป็นรายการที่สามนะครับเป็นภาพถ่ายนะครับหลวงปู่ศุขนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพี่อยู่ในเลี่ยมแบบ เก่าๆเดิมๆเลยนะเป็นภาพถ่ายหลวงปู่ศุขนะครับอยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะพี่พี่ดูจับขอบเนื้อตะกั่วนะครับเนี่ยเก่าๆแบบไขตะกั่วขึ้นเลยนะครับและภาพถ่ายนะเป็นภาพถ่ายสีขาวดำนะครับเดิมๆคลาสสิกเลยนะครับด้านหลังมีร่องรอยการจานยันอักขระอีกนะครับพี่แบบนี้เนื้อหาสวยงามชัดเจนคลาสสิกนะครับองค์นี้เดี๋ยวแบ่งปันพี่ๆนะครับเอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะพี่นะ เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะพี่ รายการต่อมานะครับรายการที่สี่นะครับเป็นเหรียญพ่อท่านนุ้ยนะครับอายุเจ็ดสิบแปดนะครับพี่พศสองสี่เจ็ดเก้านะครับเป็นเหรียญปั๊มตัดขอบข้างกระบอกนะครับเชื่อมห่วงนะครับเชื่อมด้วยเงินนะครับพี่เชื่อมด้วยเงินนะครับดูนะครับพี่ไม่ใช่เชื่อมด้วยตะกั่วนะครับพี่อันนี้เชื่อมด้วยเงินเก่าๆนะครับนี่แล้วพี่ดูนะครับนี่เชื่อมด้วยเงินจริงๆนะครับแล้วด้านหลังนะจะเป็นรูปเสือนะครับอ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านนุ้ยนะครับสองสี่ เจ็ดแปดนะครับสองสี่เอ้ยสองสี่เจ็ดเก้านะครับอายุเจ็ดสิบแปดนะครับพี่อายุเจ็ดสิบแปดนะครับเหรียญเก่ามีกระไหล่ทองเดิมๆติดนะครับพี่เหรียญนี้น่าเก็บน่าเช่ามากนะครับเหรียญนี้น่าเก็บน่าเช่ามากนะครับเอาไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะพี่นะเหรียญนี้ขอ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท รายการต่อมานะครับพี่เป็นพระ หลวงปู่ทวดนะพิมพ์พระรอดนะครับเป็นพิมพ์พระรอดนะครับสองสี่เก้าเจ็ดนะครับพี่สองสี่เก้าเจ็ดนะครับพระเก่าสวยนะครับพระเก่าสวยมากนะครับองค์นี้นะครับสำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับอ่าปีสองสี่เก้าเจ็ดพิมพ์พระรอดนะครับใต้ฐานนะครับมีร่องรอยการงัดผงพุทธคุณนะครับเอ้ยไม่ใช่เป็นการงัดพระออกจากแม่พิมพ์นะครับขออภัยนะพี่นะ พระหน้าตาติดชัดๆคมๆนะครับพี่คราบไข่เดิมๆนะครับแบบนี้เอาไปเก้าร้อยบาทนะครับพี่ของเก้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับเป็นพระสมเด็จนะครับแกะด้วยซีกเสี้ยวงานะครับสมเด็จแกะจากงาช้างนะครับพี่สมเด็จแกะจากงาช้างนะครับอันนี้แกะเก่าเลยนะครับพี่แกะเก่าด้วยแบบด้วยมีดเลยนะครับแกะด้วยมือเลยนะครับดูนะครับเส้นขอบซุ้มนะครับความคมชัดนะครับพี่สวยๆเดิมๆนะครับพี่สำหรับสมเด็จแกะด้วยงานะครับแกะด้วยงานะครับเป็นงาเก่าๆนะครับผิวฉ่ำๆเลยนะครับพี่ผิวฉ่ำๆนะครับสำหรับซีกงาแกะสมเด็จนะครับของอย่างนี้นะครับมีพุทธคุณอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับพี่สำหรับองค์นี้เอาไปหกร้อยบาทนะครับขอหกร้อยบาท แบ่งปันกันเลยนะครับพี่รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับสองสี่หกหกนะครับเหรียญนี้สวยแชมป์เลยนะพี่นะเหรียญนี้สวยแชมป์นะครับเหรียญมีกระไหล่ทองเดิมๆนะครับตัดขอบข้างกระบอกนะครับเหรียญตัดขอบข้างกระบอกนะครับนี่ดูนะครับเหรียญเชื่อมเดิมๆนะครับเชื่อมด้วยเงินนะครับแล้วดูนะครับเส้นสายลายยันนะครับคมๆชัดๆนะครับสองสี่หกหกนะพี่นะสองสี่หกเหรียญเก่าๆสวยๆนะครับมีกระไหล่ทองเดิมๆด้วยนะพี่นะเส้นสายลายยันความตึงความคมชัดนะครับ เหรียญนี้เต็มสูตรนะครับเหรียญนี้เต็มสูตรนะครับพี่เหรียญนี้ขอ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับเหรียญนี้ขอ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับเก่าสวยจริงนะครับ รายการต่อมานะเป็นพระเนื้อดินนะครับของหลวงปู่ศุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับอยู่ในตลับพุกหนึ่งใบนะครับพี่เป็นพระเนื้อดินนะครับอันนี้ข้างหลังเนี่ยเป็นร่องรอยการจานลายมือหลวงปู่ศุขเลยนะครับเป็นจานลายมือหลวงปู่ศุขเลยนะพี่นะข้างหน้าเนี่ยจะจะเป็น พระพิมพ์นั่งสมาธินะครับแล้วก็จะมีรัศมีนะครับแล้วก็มีเม็ด เอ่อเม็ดบัวนะครับพี่อยู่ใต้ฐานนะครับเป็นเนื้อดินเก่าๆนะครับของหลวงปู่ศุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเนื้อดินองค์นี้เก่ามากนะครับของหลวงปู่ศุขนะครับพี่แบบนี้เอาไปแปดร้อยบาทนะครับขอแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมานะเป็นแหวนพิรอดนะครับพี่เป็น น่าจะเป็นทางสายกาญจนบุรีนะครับน่าจะเป็นทางสายกาญจนบุรีนะครับ เออผมนึกชื่อหลวงพ่อท่านไม่ออกนะครับแต่แหวนพิรอดเอ่อวงนี้นะครับเก่ามากนะครับดูนะครับลักแดงๆเลยนะครับเป็นลักจีนนะครับลักจีนแดงๆนะครับดูนะครับคราบลักเก่าๆเลยนะพี่นะคราบลักเก่าๆเลยครับอะไรนะวัดหนองบัวนะพี่นะ วัดหนองบัวจังหวัดเอ้กาญจนบุรีพี่ผมนึกชื่อหลวงพ่อท่านไม่ออกนะพี่นะพี่ๆท่านใดก็ นึกชื่อออกก็ช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะครับเพื่อเป็นความรู้นะครับให้พี่ๆ เอฟ ซี ท่านอื่นๆนะผมนึกชื่อไม่ออกนะมันติดอยู่ที่ปลายปากนะครับสำหรับแหวนพิรอดนะครับสายกาญจนบุรีนะครับพี่อ่าวัด วัดอะไรนะพี่นะเมื่อกี้ผมยังพูดนะผมยังลืมเลยเอาเอาดิเอา เนี่ยแบบนี้เลยนะพี่นะรักแดงๆเก่าๆนะพี่วงนี้ผมเอาแปดร้อยบาทพอนะพี่ผมเอาแปดร้อยบาทพอนะพี่นะแบ่งได้แบ่งนะพี่นะไม่สนนะครับรายการต่อมานะเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคนะครับอันนี้เป็นรูปหล่อนะครับอ่าทองแดงลมดำนะครับทองแดงลมดำนะครับพี่อันนี้เป็นก้นระฆังนะครับเป็นก้นระฆังเลยนะครับเก่าๆสวยๆนะครับต่อโค้ดระฆังนะครับโค้ดเต็มๆใบนะครับและพระเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับ เป็นพระปั๊มแล้วก็สวยเดิมๆแน่นอนนะครับนี่ดูเส้นสายความคมนะครับร่องรอยการปิ้นข้างนะครับองค์นี้ถือว่าสวยนะครับสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อพรหมก้นระฆังนะครับวัดช่องแค องค์นี้เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับขอ หนึ่งพัน บาท รายการต่อมานะครับเป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับปีศูนย์ห้านะครับหลังหนังสือนะครับพี่หลังหนังสือนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ อ่าหลังหนังสือนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นพิมพ์กลางนะครับหลังหนังสือนะครับลมดำเดิมๆนะครับพี่ลมดำเดิมๆสวยๆนะครับร่องรอยการกระแทกการปั๊มนะครับเส้นสายลายยันคมชัดนะครับพระมีมิติมีสัดส่วนนะครับนี่สวยเดิมนะครับพี่องค์นี้สวยเดิมๆเลยนะครับนี่อ่ะองค์นี้ขอแปดร้อยบาทเหมือนกันนะครับเป็นพระเลี่ยมทองเก่านะครับนี่ดูนะครับเขาฝนขอบข้างเข้ากรอบทองนะครับ อ่าแล้วสวยมากนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดหลังหนังสือองค์นี้นะครับเอาแปดร้อยบาทนะพี่นะขอแปดร้อยบาท รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อหลุ่นเก้ายอดนะครับวัดอัมพวันนะครับเป็นเหรียญเก่าๆนะครับมีกระไหล่ทองเดิมๆนะครับพี่เหรียญนี้สวยนะครับเหรียญนี้สวยแล้วก็เชื่อม เอ่อเหรียญนะครับด้วยเงินนะครับเดิมๆโบราณนะครับแล้วมีกระไหล่ทองเหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆคลาสสิกสวยๆเดิมๆนะครับดูร่องรอยความคมชัดของเหรียญนะครับเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญเป็นเหรียญตัดขอบข้างกระบอกห่วงเชื่อมแน่นอนนะครับแล้วดูเส้นสายลายยันความคมชัดต่างๆนะครับคมชัดลึกนะครับพี่เหรียญคมชัดลึกนะครับและดูนะครับพี่นี่ ห่วงเชื่อมเดิมๆนะครับเป็นเชื่อมด้วยเงินนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อหลุ่นเก้ายอดวัดอัมพวันนะครับพี่เหรียญนี้ขอ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับเหรียญเก่าสวยมากนะครับพี่ รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ ข้างหลังเป็นเอ่ออาจารย์ทิมนะครับ เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับพี่ปีศูนย์แปดนะครับ เนื้อทองแดงนะครับพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญนี้ดูเส้นผ่าปากนะครับ เส้นผ่าปากนะครับคมๆเลยนะพี่นะ แล้วเหรียญนะครับมีความตึงนะครับตัวหนังสือนะเป็นแท่งเลยพี่ นี่ดูตัวหนังสือนะครับคมเป็นแท่งเลยนะครับ เหรียญสวยจริงนะครับพี่เหรียญสวยจริงๆนะครับ ดูร่องรอยความคมชัดความเก่า และร่องรอยการใช้นะครับ มีคราบเหงื่อคราบใครบางๆนะครับพี่ แบบว่าดูแล้ว ดูง่ายนะครับ ดูง่ายนะครับ นี่ร่องรอยการใช้นะครับ เหรียญนี้เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับพี่ๆเหรียญนี้ขอ หนึ่งพัน บาทนะครับ รายการต่อมานะเป็นพระกิ่งไพลีพินาศนะครับ อันนี้ไม่ใช่องค์เมื่อวานนะเป็นคนละองค์กันนะครับพี่ ออกวัดบวรนะครับสองสี่เก้าห้านะครับสำหรับพระกิ่งไพลีพินาศนะครับ วัดบวรนะครับเนื้อโลหะทองผสมนะครับ องค์นี้ก็เป็นพระที่มีความสวยเดิมสมบูรณ์นะครับ อีกหนึ่งองค์นะครับ สู้เอ่อเทียบเท่าองค์เมื่อวานเลยนะครับพี่สวยเบียดกันเลยนะครับ ถ้าไปประกวดก็ต้องเป็นที่หนักใจของกรรมการแน่นอนนะพี่นะเนี่ยสำหรับกริ่งไพลีพินาศนะครับวัดบวรสองสี่เก้าห้านะครับ อยู่ในตลับพุกเดิมๆนะพี่ มีกริ่งนะครับ กริ่งดังนะครับ แบบนี้เอาไปเก้าร้อยบาทนะพี่นะ ขอเก้าร้อยบาท รายการต่อมานะครับ อ่า อันนี้เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับ แบบนี้ไม่รู้ว่าเป็นของกรมหลวงชุมพรหรือว่าเป็นของหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ ลงรักปิดทองมาอย่างดีนะครับ ลงรักปิดทองมาอย่างดีนะครับ ข้างหลังนะครับจะมีร่องรอยการจานนะครับ จะมีร่องรอยการจานแบบนี้พี่นี่เดิมๆคลาสสิกนะครับ พระแบบนี้พี่มันไม่เหมือนใครแล้วไม่มีใครเหมือนนะพี่นะ บ้านจริงๆนะครับ บ้านๆจริงๆนะครับนี่ดูนะครับ ร่องรอยความเก่าความคลาสสิกนะครับนี่สวยเดิมๆเลยนะครับ องค์นี้จะแบ่งปันนะครับพี่เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับ รายการต่อมานะเป็นรูปหล่อพิมพ์เขากว้างหลังเต็มนะครับ ของหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคนะครับพี่ องค์นี้เป็นพระปั๊มนะครับ พิมพ์เขากว้างนะครับ หลังเต็มนะครับเนี่ยดูร่องรอยความคมชัดนะครับของตัวหนังสือก่อน แล้วค่อยๆสาดส่องไล่ ความคมขึ้นมาบริเวณ สังกติด้านหลังนะครับ แล้วดูนะครับนี่รอยปิ้นบริเวณหลังหูนะครับ เป็นรอยปิ้นเลยนะพี่นะ เป็นรอยปั๊มตัดขาดแล้วก็ปิ้นหลังมานะครับ ด้านหน้านะครับจะมีการปั๊มแบบว่าที่คมชัดมากนะครับ เส้นสายลายยันตัวหนังสือต่างๆจะติดชัด พระหน้าตาคมชัดลึกนะครับ แบบนี้ผมขอแปดร้อยนะครับ ขอแปดร้อย รายการต่อมานะครับเป็นเขี้ยวเสือแกะเก่านะครับของหลวงพ่อปานนะครับอ่าเป็นเขี้ยวเสือแกะเก่าหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะครับ ใต้ฐานจะมียันกอหญ้านะครับ เก่าๆเลยนะพี่นะ แล้วตัวนี้นะครับเขี้ยวเก่าๆฉ่ำๆนะครับ เล็บจิกสี่เล็บนะครับ ตาลูกเต๋านะครับ หูหนูนะครับ อ่านี่แบบนี้นะครับ ถูกต้องตามตำรานะครับ แล้วตัวนี้นี่พี่ โอ้โห เก่าฉ่ำนะครับ เก่าฉ่ำนะครับสำหรับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับ วัดบางเฮียนะครับพี่อ่าเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะครับนี่ดูนะครับร่องรอยการลั่นนะครับโอ้โห เก่าๆฉ่ำๆนะผิวออกแบบเทียนไขนะครับตัวนี้เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับพี่เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับ รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับวัดดอนยายหอมนะครับอันนี้น่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกเนื้อทองแดงหรือเปล่าพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกเนื้อทองแดงหรือเปล่าพี่อ่าเหรียญเก่าสวยเนื้อทองแดงนะครับสภาพถือว่าคมชัดสมบูรณ์สวยงามนะครับเหรียญนะครับดูตามซอกนะครับนี่ตามซอกด้านบนนะครับจะเป็นร่องรอยการตอกเอ่อตัวหนังสือนะครับคมๆมาแบบนี้นะครับแล้วเหรียญเป็นเนื้อทองแดงเก่าๆด้วยพี่เหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆนะครับดูร่องรอยการปิ้นนะพี่เนี่ยเหรียญเขาปิ้นขอบข้างๆนะพี่นะเหรียญเขาปิ้นขอบข้างๆนะพี่นะเนี่ยปิ้นสวยๆเก่าๆยันคมๆนะครับสวยๆเก่าๆยันคมๆนะครับเหรียญนี้เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับพี่เหรียญนี้ขอ หนึ่งพัน บาทนะครับ รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญพระพุทธโสธรนะครับเมืองฉะเชิงเทรานะครับเป็นเหรียญสองสี่หกศูนย์นะครับเหรียญรูปทรงอาร์มนะครับพี่เป็นเหรียญรูปทรงอาร์มนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับเหรียญนี้นะครับสภาพสวยแชมป์นะครับพี่สภาพสวยแชมป์นะครับดูตัวหนังสือนะพี่คมชัดนะครับ นี่แล้วก็ไหลทองเดิมๆนะพี่คมติดนะครับแล้วดูเส้นตะแกรงนะครับดูเส้นตะแกรงบริเวณใต้ฐานนะครับยังคมๆอยู่เลยนะพี่นะเหรียญเก่าเดิมมากนะครับสำเร็จสำหรับเหรียญพระพุทธโสธรนะครับสองสี่หกศูนย์นะครับอ่าของดีเมืองฉะเชิงเทราเลยนะครับพี่เหรียญเก่าๆแบบนี้นะครับกระไหลทองเดิมๆนะครับขอ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับสภาพสวยแชมป์เลย รายการต่อมานะครับเป็นรูปหล่อนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไป่วัดกำแพงนะครับสองสี่เจ็ดแปดนะพี่นะสองสี่เจ็ดแปดนะพี่เป็นเหรียญหล่อเก่าๆนะครับอ่าเนื้อโลหะผสมนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับดูร่องรอยการหล่อโบราณนะครับพี่เป็นเหรียญหล่อแบบว่าเก่าๆสวยๆนะครับดูความเก่าของเนื้อโลหะนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อไป่วัดกำแพงนะครับอ่าสายเหนียวนะครับสุดยอดอยู่แล้วนะครับสำหรับสายนี้นะครับสองสี่เจ็ดแปดนะครับพี่สองสี่เจ็ดแปดเนี่ยดูการหล่อด้านหลังนะครับเป็นรอยแบบตามดพุนๆนะแบบนี้ดูง่ายองค์นี้เอาไปเก้าร้อยบาทนะครับของเก้าร้อยบาทนะครับพี่ รายการต่อมานะครับเป็นหนุมานนะครับหลวงพ่อสุนนะครับวัดสารากุลนะครับตัวนี้เป็นไม้แกะจากรากไม้พุทธซ้อนนะครับดูนะครับนี่ความคมชัดนะครับของการแกะด้วยมีดนะครับพี่เป็นศิลปะแกะเก่าๆนะครับของหนุมานหลวงพ่อสุนวัดสารากุลนะครับตัวนี้เก่าจริงนะครับแล้วเขาแปะท้องเก่าๆมาด้วยนะพี่เขาแปะท้องเก่าๆมาด้วยนะพี่ตัวนี้นะครับพี่ตัวนี้นะครับผมเอา เก้าร้อยบาทพอพี่สำหรับหนุมานหลวงพ่อสุนวัดสารากุลนะครับอันนี้เป็นหน้ากระบี่นะครับเป็นหน้ากระบี่นะครับพี่อ่านี่นะครับแกะจากรากไม้พุทธซ้อนเก่าๆเดิมๆแล้วเอาไปเก้าร้อยบาท รายการต่อมานะเป็นพระหลวงพ่อปานนะครับเป็นพิมพ์ขี่เม่นนะครับพี่องค์นี้เป็นพิมพ์ขี่เม่นนะครับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับปั้นแล้วก็ ถอดแบบนะครับแล้วก็เอามากด หุ่นเทียนนะครับแล้วก็ มาเผานะครับแล้วก็มีการอุดผงพุทธคุณด้านบนนะครับทีหลังนะครับพี่เป็นพระเนื้อดินเก่าๆนะครับหลังเป็นรอยปาดไม้แบบนี้เลยพี่หลังเป็นรอยปาดไม้เป็นปื้นๆเลยนะพี่นะเป็นรอยปาดไม้ปื้นๆนะครับสำหรับพระหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะพิมพ์ขี่เม่นนะครับพี่องค์นี้สวยเก่าเดิมมากนะครับนี่เดิมๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านข้างนะครับโอ้โหคมนะพระมีมิติมีสัดส่วนนะครับพี่องค์นี้นะครับขอ แปดร้อยบาทนะพี่นะขอแปดร้อยบาทนะพี่ รายการต่อมานะเป็นพระหลวงปู่ทวดนะพิมพ์ปั๊มซ้ำนะครับ อ่าปั๊มซ้ำพิมพ์กลางปีศูนย์ห้านะครับองค์นี้เอาแปดร้อยบาทนะพี่นะดูคราบตะกันนะพี่นะดูคราบตะกันเดิมๆนะครับพี่นี่คราบตะกันเก่าๆนะพระหน้าตาติดคมชัดลึกนะครับ สำหรับหลวงปู่ทวดนะปั๊มซ้ำพิมพ์กลางปีศูนย์ห้านะแบบนี้แบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี เอาไปแปดร้อยบาท รายการต่อมานะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับสองสี่ เจ็ดศูนย์นะครับพี่เหรียญสองสี่เจ็ดศูนย์เก่าๆนะครับเนื้อทองแดงนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆนะพี่นะดูเนี่ยร่องรอยความเก่านะครับเก่าสวยจริงๆนะพี่อ่าเก่าสวยจริงๆนะครับดูตัวหนังสือนะครับดูเนื้อหาเหรียญนะครับเก่าเดิมมากนะครับพี่ข้างหลังมี ยันอักขระแบบคมๆชัดๆแบบนี้นะพี่และเขียนสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะครับพี่ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับเหรียญนี้เอาไป เก้าร้อยบาทนะครับขอเก้าร้อยบาท รายการต่อมานะเป็น พระหลวงปู่เผือกนะเป็นพิมพ์ขุดสระนะครับของหลวงปู่เผือกนะวัดกิ่งแก้วนะพี่องค์นี้เป็นพิมพ์แจกแม่ครัวนะครับเป็นพิมพ์แจกแม่ครัวนะครับของหลวงปู่เผือกนะครับวัดกิ่งแก้วนะครับนี่หายากนะครับพี่พิมพ์แจกแม่ครัวหลวงปู่เผือกนะพิมพ์ขุดสระนะครับองค์นี้นะครับเอาไปเก้าร้อยบาทนะครับเนื้อเก่าๆจัดๆแกร่งๆนะครับเป็นเนื้อสมเด็จเลยนะพี่นะเหมือนเนื้อสมเด็จเลยนะพี่นะนี่เอาไปเก้าร้อยบาทนะพิมพ์แจกแม่ครัวหลวงปู่เผือกนะครับ รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับพระโมคคัลลาภาษาลิบุตรนะครับอ่าเอ้ยไม่ใช่เป็นน่าจะเป็นเหรียญหล่ออรุณเทพบุตรนะครับของหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับพี่เป็นเหรียญหล่อเอ่ออรุณเทพบุตรนะครับหลวงพ่อคงนะครับวัดบางกระพร้อมนะครับเป็นเหรียญหล่อเก่าๆนะครับผิวเนี่ยออกมันปูเลยนะพี่นะผิวพระเนี่ยออกมันปูเลยนะพี่นะเก่าสวยจริงนะครับ เก่าสวยจริงนะครับสำหรับเหรียญหล่อเอ่อ อรุณเทพบุตรนะครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะพี่นี่ดูด้านหลังนี่พี่เก่าๆเกล็ดกระดี่ขึ้นๆเลยนะครับเหรียญนี้เอาไปเก้าร้อยบาทนะพี่นะขอเก้าร้อยบาท รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญหล่อรูปไข่นะครับหลวงพ่อไปนะครับวัดกำแพงนะครับเหรียญหล่อเหรียญนี้นะครับคลาสสิกมากนะครับพี่เป็นเหรียญหล่อที่คลาสสิกนะครับและดูง่ายด้วยนะครับพี่ดูง่ายด้วยนะครับดูร่องรอยการหล่อนะพี่คราบเบ้าต่างๆนะครับและพระนั้นหน้าตาติดชัดนะครับพระหน้าตาติดชัดข้างหลังนะพี่ดูรอยเจาะหูนะครับดูรอยการหล่อด้านหลังนะครับอาจจะหล่อได้ไม่สมบูรณ์นะครับแต่เหรียญหล่อเนื้อโลหะเนี่ยมันเก่ามากนะพี่โลหะเนี่ยมันเก่ามากนะครับแบบนี้ขอแปดร้อยบาทนะครับขอแปดร้อยบาท รายการต่อมานะครับเป็นปลกใบมะขามนะครับอ่าครบชุดเลยนะครับพี่ของหลวงปู่ทิมนะครับวัดระหารไร่นะครับพี่แบบนี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับแบบนี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่เป็นปลกใบมะขามนะครับหลวงปู่ทิมนะครับวัดระหารไร่นะครับขอเจ็ดร้อยบาทนะครับชุดนี้นะครับขาดทุนแหลกลาน รายการต่อมานะครับเป็นพระปิดตานะครับของหลวงปู่หมุนนะครับวัดบ้านจานนะครับพี่เป็นปิดตานะครับแล้วเขาเลี่ยมแบบว่ามีจีวรซับใต้ฐานนะครับเก่าๆแบบนี้ด้วยนะครับพี่เป็นหลวงปู่หมุนทิติสีโลนะครับเนี่ยดูร่องรอยการหล่อนะครับเก่าๆสวยๆนะครับแล้วมีจีวรหลวงปู่ด้วยนะครับพี่แบบนี้ถือว่าเป็นของ rare item หายากนะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่หมุนนะครับวัดบ้านจานนะครับหายากนะครับแบบนี้หายากเลยนะครับพี่เอาไป แปดร้อยบาทพอพี่วันนี้แบ่งปันแปดร้อยบาทนะครับอ่ะรายการต่อมานะครับเป็นเหรียญเอ่อ ที่ระลึกอุปชาวัดบ้านทวนนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อม่วงนะครับวัดบ้านทวนนะครับจังหวัดลพบุรีนะครับพี่เป็นเหรียญเอ่อเนื้อทองแดงนะครับกระไหล่ทองนะครับเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่สวยนะครับไม่ได้ผ่านการใช้เท่าไหร่เลยนะพี่นะกระไหล่ทองเดิมๆยังอยู่อยู่เลยนะครับพี่แล้วดูนะครับร่องรอยการเชื่อมด้วยเงินนะครับเชื่อมเก่าๆนะครับแล้วดูตัวหนังสือนะพี่คมชัดเป็นแท่งนะครับคมชัดเป็นแท่งนะครับแบบนี้นะครับแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี เอาไปแบบว่าบูชาหรือว่าเอาไปออกต่อจะมีกำไรนะครับเอาไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับพิมพ์ฐานเจ็ดชั้นอกตันนะครับพี่พิมพ์ฐานเจ็ดชั้นอกตันนะครับองค์นี้เนี่ยเป็นพระที่เนื้อแกร่งเนื้อเก่านะครับมวลสารหนักแน่นนะครับมวลสารแน่นๆนะครับพี่ดูนะครับพวกเม็ดดำๆนะพี่นะเนี่ยเม็ด เอ่อเม็ดมวลสารดำๆนะครับเส้นขอบซุ้มคมๆนะครับวงแขนชัดๆนะครับ อ่าเนี่ยดูนะครับขอบคงขอบข้างนะพี่เนื้อหาหนึบนุ่มนะครับเนื้อแกร่งมากนะครับพี่เป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยอีกหนึ่งองค์นะครับที่มีความสวยความเดิมแล้วก็ความคลาสสิกนะที่เต็มสิบนะครับแบบนี้เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับเอาไป หนึ่งพัน บาท รายการต่อมานะครับพี่ๆเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เป็นพระที่เดิมมากนะครับพี่เดิมมากนะครับคราบแป้งเดิมๆนะครับเส้นเอ่อเส้นฐานนะครับนี่ดูความคมชัดนะพี่นะนี่ วงคงวงแขนนะครับเอ่อใบนงใบหน้าใบตานะครับเส้นเอ่อ ขอบซุ้มนะครับคมนูนเด้งๆเลยนะครับพี่นี่หูติดด้วยนะครับองค์นี้หูติดแล้วมีคราบแป้งเดิมๆนะครับตามซอกลึกๆนะพี่นะ องค์นี้ตามซอกลึกๆนะพี่นะ ดูเนื้อหาด้านหลังก่อนพี่ นี่ ดูมวลสารนะครับเป็นก้อนๆแบบนี้พี่แล้วจะมีรอยปูไต่นะครับมีรอยปูไต่นะครับนี่เนื้อแกร่งเก่ามากนะพระคนเฒ่าคนแก่เลยนะครับพี่นี่แบบนี้นะครับสวยเดิมนะครับสวยเดิมนะครับองค์นี้เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ขอ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับสำหรับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ รายการต่อมานะเป็นพระหลวงพ่อปานนะเป็นหนุมานแบกแท่นนะครับองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะอ่าองค์ที่สองขอเจ็ดร้อยบาทนะครับสภาพหย่อนสวยกว่าองค์แรกหน่อยแต่เนื้อแกร่งเก่าเหมือนกันนะครับเนื้อแก่งเนื้อเก่าเหมือนกันนะครับนี่ดูร่องรอยนะครับการกดพิมพ์นะครับร่องรอยการอุดผงพุทธคุณนะครับแบบนี้เป็นธรรมชาติสวยงามเดิมดีมากนะครับขอเจ็ดร้อยบาท รายการต่อมานะเป็นพระปิดตาสามเกลนะครับพี่เนื้อเมฆพัดนะครับของหลวงพ่อทานะครับวัดพะเนียงแตกนะครับองค์นี้สวยมากนะครับพี่องค์นี้สวยมากนะครับไม่เคยได้สวยกว่านี้นะครับองค์นี้สวยสุดๆนะครับและดูคราบเบ้าดินไทยเดิมนะครับดินในนะครับตามซอกนะครับจะเป็นดินไทยนะครับนี่สวยๆเดิมๆนะครับสวยๆเดิมๆนะครับพี่เป็นดินไทยนะครับเดิมๆเลยพี่อ่านี่สำหรับ รูปหล่อนะครับพระปิดตาหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกพิมพ์สามเกลนะครับองค์นี้ขอเก้าร้อยบาทนะครับพี่ๆขอเก้าร้อยบาทนะครับเก่าๆเนื้อจัดๆแบบนี้นะครับเอาไปเก้าร้อยบาท รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับเป็นเหรียญตัดขอบข้างกระบอกห่วงเชื่อมนะครับสองสี่แปดสองนะครับเหรียญเก่าสวยๆคลาสสิกเดิมๆนะครับเนื้อทองแดงนะพี่อ่ะเหรียญแชมป์เลยนะครับนี่เหรียญแชมป์แชมป์นะครับกระไหลแบบ เป็นธรรมชาตินะครับพี่ขอบข้างเป็นขอบกระบอกแบบเนี้ยขอบข้างมันขอบกระบอกแบบนี้นะครับแล้วเหรียญนะผ่านการใช้นิดนึงนะครับเหรียญนะพี่มันไม่ได้เหมือนใครนะครับอ่าไปดูหลายๆช่องได้เลยนะครับไม่มีใครเหมือนของผมแน่นอนนะครับพี่ไม่มีใครเหมือนแน่นอนนะครับเหรียญนี้เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับเหรียญเก่านะครับเหรียญเก่านะครับขอ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับเหรียญหลวงพ่อเดิมสภาพสวยแชมป์นะครับ รายการต่อมานะครับเป็นพระปิดตาสายใต้นะครับปิดตาหล่อเนื้อทองแดงเก่าๆนะครับเป็นทองแดงเถื่อนนะครับคราบดินไทยเดิมๆนะครับมีนะครับพี่องค์นี้ถือว่าเป็นปิดตาที่แบบคลาสสิกสวยงามนะครับแบบนี้เอา เจ็ดร้อยบาทพอนะพี่นะอ่าองค์นี้ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับปิดตาเนื้อทองแดงเถื่อนสายใต้นะครับขอเจ็ดร้อย รายการต่อมานะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับออกวัดวังจิกนะครับอ่าปีหนึ่งห้านะครับร่วมปลุกเสกพิธีเดียวกันกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเป็นรูปหล่อนะครับรุ่นวังจิกนะครับอ่าปลุกเสกพิธีเดียวกับวัดบางคลานเลยนะพี่นะปลุกเสกพิธีเดียวกับวัดบางคลานแล้วปีสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับพระสวยนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับชุบนิกเกิลนะครับชุบนิกเกิลนะครับพระสวยหน้าตาเดิมๆนะครับนี่หน้าตาคมชัดสวยเดิมๆนะครับนิกงนิกเกิลเนี่ยพี่ชัดเจนชัดแจ๋วนะครับแบบนี้เลยนะพี่เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับองค์นี้ขอ หนึ่งพัน บาทกริ่งดังลั่นๆนะครับกิ่ง อ่ากิ่งดังลั่นๆต่อมารายการสุดท้ายนะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะพิมพ์หูกลางนะครับพี่ องค์นี้เป็นพิมพ์หูกลางนะครับนี่เนื้อทองเหลืองนะครับปั๊มสวยๆนะแบบนี้ได้เดิมมากนะครับพี่อ่าพระเนี่ยได้เดิมมากนะครับสำหรับพิมพ์หูกลางนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับอ่าโอ้อันนี้น่าจะเป็นรุ่นเสริมนะพี่นะน่าจะเป็นรุ่นหลังละเป็นปีห้าห้าหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นปีสามกว่าลองลองดูนะครับแต่เป็นพระแท้นะครับพี่แบบนี้เป็นพระแท้นะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่เป็นพิมพ์หูกลางนะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับพี่ ไม่มีกริ่งนะครับอยู่ในตลับพุกหนึ่งใบสวยๆนะครับอ่ะองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับยังไงนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันมาจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องคนนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ